ในการสร้างบ้านแต่ละหลังครับเราต้องเริ่มทำอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยววิจะพาตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าเรามีวิธีการเตรียมคุยกับผู้ออกแบบยังไงนะครับมีวิธีการเลือกผู้รับเหมายังไงอย่างเช่นอย่างเคสเองเนี่ยผู้รับเหมาวิได้แล้วนะครับก็จะเป็นของคุณจ๊ะนะครับช่องจ๊ะสร้างบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาตามดูงานคุณจ๊ะกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยวิก็จะพาดูตลอดกระบวนการเลยนะครับในช่วงตั้งแต่การทำฐานรากนะครับว่ามีปัญหาอะไรยังไงบ้างนะครับวิ่งมาจนถึงในช่วงของการตกแต่งนะครับแล้วก็ไปถึงเรื่องของเครื่องไฟฟ้าต่างๆทั้งหมดได้เลยนะครับการที่จะมีบ้านสักหลังนะครับเราควรจะเลือกวิธีไหนดีแน่นอนครับส่วนใหญ่แล้ววิธีมาตรฐานนะครับที่เราทำกันส่วนใหญ่ครับก็โอเคอาจจะเป็นไปซื้อบ้านโครงการใช่ไหมครับไปดูโครงการที่สร้างสำเร็จแล้วนะครับอย่าง2เองเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการซื้อที่ดินนะครับหรือว่าถ้าหากว่าเรามีที่ดินอยู่แล้วอย่างเช่นอย่างเคสวิเองเนี่ยมีที่ดินอยู่แล้วก็เป็นการไปจ้างคนมาสร้างนะครับซึ่งจ้างคนมาสร้างก็จะมี2แบบนะครับก็คือจ้างเหมานะครับให้กับพวกบริษัทรับจ้างสร้างบ้านสร้างไปเลยนะครับหรือว่าในอีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นการจ้างผู้ออกแบบนะครับออกแบบก่อนนะครับแล้วก็ไปจ้างผู้รับเหมาอีกทีหนึ่งหรือว่า3นะครับก็คือไปซื้อบ้านมือ2เลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเรื่องงบเป็นตัวตั้งครับวิมองว่าก็ซื้อบ้านโครงการเลยก็จะง่ายเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ครับบ้านโครงการเนี่ยเขาก็จะมีบ้านให้เลือกที่สำเร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะเห็นตั้งแต่แรกแล้วครับว่าตัวบ้านเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงอีกหนึ่งข้อดีครับของการซื้อบ้านโครงการเนี่ยก็คือเราเนี่ยก็จะได้ตัว community มาด้วยนะครับเขาก็จะมีการจัดการเรื่องการดูแลพื้นที่ส่วนกลางนะครับแต่ว่าแน่นอนครับสำหรับข้อเสียหลักๆนะครับของตัวบ้านโครงการเนี่ยคืออันดับแรกเลยครับก็คือเราเนี่ยจะเลือกอะไรไม่ได้มากนะครับการซื้อบ้านโครงการเนี่ยน่าจะแพงที่สุดนะครับถ้าเทียบกับการสร้างบ้านประเภทอื่นๆนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นการซื้อบ้านมือสองนะครับถือว่าวุ่นวายน่าดูเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะต้องไปตรวจสภาพใช่ไหมครับว่าตัวสภาพบ้านเป็นยังไงนะครับมีอะไรที่สึกหรอหรือเปล่าแล้วก็คุณภาพเนี่ยมันต้องไปซ่อมแซมอะไรยังไงหรือเปล่าตอนนี้ครับบ้านมือสองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจมากๆครับคนที่จะขายบ้านนะครับโดยเฉพาะคนที่แบบร้อนหน่อยใช่ไหมครับตัวราคาเนี่ยก็อาจจะเป็นราคาที่เขาต้องการเงินไปใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อบ้านมือสองเนี่ยราคาเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงนี้ได้ราคากันดีมากๆจริงๆนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือการสร้างบ้านในพื้นที่ตัวเองนะครับโดยปกติแล้วถ้าคนที่จะสร้างบ้านในพื้นที่ตัวเองหลักๆก็จะมี2กรณีใช่ไหมครับกรณีแรกก็คืออาจจะมีที่อยู่แล้วนะครับกรณีนึงครับก็เราอาจจะอยากได้บ้านใน location ใด location หนึ่งนะครับที่มันไม่มีบ้านสำเร็จรูปหรือว่าไม่มีบ้านมือสองนะครับก็โอเคมันก็อาจจะมีความจำเป็นแบบที่เราเนี่ยจะต้องไปสร้างบ้านเองได้เป็น2กรณีครับกรณีแรกก็คือการจ้างบริษัทรับจ้างสร้างบ้านนะครับมาสร้างเลยซึ่งถ้าเป็นพวกนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะมีแบบเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับปรับแก้ได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็โอเคเขาก็จะมา run ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับก็ต้องยอมรับนะครับมันก็จะแพงกว่านะครับแต่ว่ามันก็จะสะดวกกว่าครับกับการที่เราไปจ้างคนออกแบบเองนะครับไปจ้างผู้รับเหมาเองสำหรับส่วนตัววิเองแล้วบ้านหลังนี้ก็ต้องบอกว่าวิเลือกทางที่ยากที่สุดนะครับก็ด้วยความที่เราอยากได้อะไรที่มัน custom จริงๆนะครับอยากได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้นะครับวิก็จะจ้างผู้ออกแบบก่อนนะครับแล้วเราก็จะคุยกับผู้ออกแบบครับว่าเราอยากได้บ้านแบบไหนหน้าตา